พี่พี่น้อง พอของดีพอของดี
โอ้ย
พอของดีเลยพี่น้อง
เดี๋ยวได้
โอ้ยมาหาสอนพี่น้องเอ้ย หาสอนโอ้ยผู้ท่านน่ะ โอ้ย
เก็บเลยได้ได้
นะพี่น้องเด้อ อืม พอของดีพอของดีพี่น้องเอ้ย มาสอนมาพอของดีกับเจ้าตุ๊ก พี่พี่มาเบิ่งอยู่พี่พี่น้อง โอ้ย นี่แต่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย พอของดีนะพอของดีนะ ทีมงานกำลังเก็บ พี่พี่น้องเอ้ย พอเห็ดปวกเนาะ โอ้ยมีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย พี่เรื่องนี้อีก พอของดีพี่น้อง <laughs> พี่พี่พี่ โอ้ยมีแต่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เป็นแถวเลยเนาะ ไปเบิ่งสตุ๊กเก็บด้วยไป เบิ่งสตุ๊กเก็บด้วย เก็บหน่อยเก็บหน่อยพี่น้อง
เก็บเลยไปสวนกับร้านจะไป
อืม โอ้ย ได้ดอกเลยเนาะ เสียแต่ดอกมันบานโพดพี่น้องเอ้ย
การเราบ่มี
เห็นดอกนั่นแหละครับไม่
หัว
แต่มันเหยียบนะอย่าถามว่าก่อน ไปป่ะ โอ้ยสาวตุ๊ก ยิ้มไปเปื่อยได้สาวตุ๊กเนาะ
อืมเดี๋ยวพี่น้องเลย
สาวตุ๊กยิ้มไปเปื่อยได้พี่น้อง พอของดีเนาะมาสอนเนาะพี่น้องเนาะ
อืมเราบางนีดาเท่านั้น
พี่พี่พี่ยังพี่ อืม พอของดีพี่น้องเอ้ย
เดียวเดียวเดียวพี่น้องเอ้ยว้ายว้าย
ดอกบานมาเลยเนาะ เก็บเลยเก็บเลย
บ้าน บ้านโตเป็นยังพี่น้อง เสียคือเก่า
โอ้
เนี่ย
เรื่องนี้พี่น้องเอ้ย พอของดีพอของดี นี่ตลกยังไงเนาะ เอาเดี๋ยวเอาเฮ็ดเลย ลุยเลยลุยเลย โอ้เมืองบ้านนี่คือสิพ่อมจูมเลยพี่น้องเนาะ คันเอามาสอนพอดีมาเพาะมาสอนพี่น้องเอ้ยมาสอนกบ มาสอนกบเดี๋ยวมาเพาะของดีเนาะ
โอ้ยมุน
โอ้ ตลกยังไงเนาะ นี่ตลกยังไงพี่น้องเอ้ย
อายาลูก
โอ้เจ็บเลยท่านนะ โอ้ย
ออกตีนดุงคือเขาว่าเนาะ
เดี๋ยวบนมือ มันเงากกติ๋วอันนี้ดอกนึง เห็นบ่
โอ้ยกันมาบ้านพอดีเลยนี่
อืม
ตอนนั้นสัน มามือนั้น
นี่ดอกจูมก็มีตัวนี้
นะ
อืมแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้ พอของดีพอของดี
เอาหาค่ะ
เฮ็ดปวกยังได้ซื้อมัน
เอ็ดพอปีที่จะ
เฮ็ดปวกปีเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยคุณคุณพ่อค้างจะพูด
ปวกมูเนาะ เออ โอ้เนาะ คือสิเครื่องกระตาหมู่เดียวพี่น้อง หมู่เดียวเครื่องกระตาเนาะ นี่อยู่พี่อีกอยู่พี่อีก
ลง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  เห็นไหมล่ะ
อย่ารุมก็มีอีกวะ โอ้ยรุมก็มีโอ้ยเน่าไปท้ายพี่น้องเอ้ยรุม ตามมาตามมาพี่น้องอย่ารุมพี่ โอ้ย ออกบานหงอย่ารุมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเผาเว้ยเธอเอ้ยจะสิได้
เขาว่าได้ซุมนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คุณฟันก็มีอยู่
เถาวัดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นหมู่อยู่เนาะ
มันจะสุ่มนี่ได้สุ่มมันบ่เอา
โอ้ย
เอาบ่
พี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเนาะพี่ โอ้ มาบ่ทันมาบ่ทัน โอ้ยยังแข็งอยู่พี่น้องเอาไรอยู่ซ้ำนี่ เอายังแข็งอยู่เนาะ โอ้ยเห็นเลยเถาวัดพี่น้องเอ้ย มีสายโทรเขาบ่ได้ครับตอนนี้ ยังบ่ว่างเนาะ
ไม่ถูกเขา
หนึ่งหกแปด
ไม่ขาดเลย
โอ้ขอของดีเป็นหมู่เด้อพี่น้องแท้นี่ เราให้อีกเราให้อีก
ผู้ใช้อะไรก็เอาพี่น้องด้วย อืม
หับซ้ายวะ พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว สาธุจัดการเนี่ยนะ พออีกแล้วพออีกแล้ว ใส่ไหนพี่น้องมึงในวันนึง
พี่น้องพี่น้องพี่
โอ้ย
น้อง
นี่ได้ดอกมันเน่าซะนี่ละ
โอ้
มึงมึงให้พี่น้องมึงใกล้ๆนะวันนึง
ปวดตาคุณ
แต่พี่ดึกแท้พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่อีดีอีดอเนาะโอ้ย
เก็บเลยได้หนิพี่น้องเลยกู
โอ้ เฮ็ดปวกอีหยังล่ะซื้อวะนี่
ไม่ยานี่ตา ปวดตาตัวนี้
เฮ้ยแต่ว่าดอกใหญ่ดอกดีเลยเนาะ
คอยคอยได้ได้เบื้องนั้น
โอ้ย ใช้เวียวก็เก็บเลยทั้งนั้น ดอกใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย
ปวดโพ่นตัวพี่น้องเลย
โอ้ยอยู่เน่าอยู่หันก็มี มีหมูจังเนาะ โอ้ย
มันมีพี่น้อง
โอ้เอาง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
หมานหมานหมานมื้อนี้พี่น้อง มาสอนมาพ่อเฮ็ดเนาะนี่ในคนหมานเขาว่า มาหาสอนกับพ่อเฮ็ดซ้ำมาเนี่ย น้ำเสียวก็มีเนาะ
อืมเจ๊มัน
แต่รองมันเงี้ยมันเงี้ยพี่น้องเอ้ย
คอยเอาได้ยา ดอกดีเอาตัว
อืมเครื่องกระตาจะเต็มกระตาแล้วเนาะ
สี่ดาสี่สี่พ่อพ่อ
พี่น้องเบิ่งไหนมันนะอู้ย มันเกิดเป็นหมู่เนาะพี่น้องเนาะ มึงพี่น้องเบิ่งก่อนเอาไปไม่เอาก่อน อืม อันนี้พี่น้อง มันจุ่มๆเนาะรู้ทางไหนพวก
โอ้ยมู
ทางไหนทางไหน ดู อยู่เงาพวกก็มีพี่น้องเอ้ย อืม
คอยเอาได้ละดีเอาลูก
เกิดเป็นจุ่มเนาะเฮ็ดปวกโพนมาตัวนี้
ที่ปวดโพ่นไป
โอ้ยบ่ได้ เสาะขี้ดินออกบ่
บ่บ่ซอดอกมันยาก
มาเสาะอยู่กันเนาะ
ฮักกระโดด
โอ้ยเอามาบ่บ่ทันตอนมันจุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เด้ สิเต็มตาละ เดี๋ยวมึงอยู่เบิ่งน่ะ ได้ได้ลองนึง โอ้บ่ได้ไปเบิ่งบอลมันเน่าเนาะ
เออมันสิมีหมูแล้วค่ะมา
ไม่โมนะ ดอกมันใหญ่ๆแบบนี้นะมันเน่าสองดอก
โอ้ยน้อยเดียวตัวนี้
ขอห้อยเดือน้ำดะ ไม่ได้ใช้ตรงฉงนะพี่น้อง หาต่ออีกเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่ดีดอกก็มีเนาะ จะเต็มตาเลยเนาะ นั่งอยู่วะ
ไม่หรอกคุณ
นั่งข้างในพี่น้อง โอ้โหอะไรอุ้ยดอกจูมมันตัวนะ ให้พี่น้องเบิ่งในดอกจูม แต่โอ้ยดอกงามไม่ดีพี่น้องเอ้ย อืมแต่ดอกงามเนาะ ในหมู่ที่สองเนาะพี่น้องเนาะ เอาได้หมู่ที่สองหมู่นี่บ่ได้บันได เนาะให้อีกวันหนึงพี่น้อง นี่เห็นห้องห้อยดอกเน่ามัน สงสัยมีหมู่ไว้จากพี่น้องเอ้ย นี่ดอกเน่าวัน
ยกตาเป็น
เราบอก ห้อยเรือพี่น้อง เพราะห้อยเรือคันมีห้อยเรือมันถึงมีเห็ดเลยพี่น้องเด้อ นี่ ห้อยเรือใหม่ๆนี่ นี่หน่วยมันใหญ่เนาะ อู้หน่วยใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย มีสองหน่วยเลยเนาะ ห้อยเรือสองหน่วยเลย เดี๋ยวนี้ทีมงานกำลังเลาะหาอยู่ เลาะหาเบิ่งเห็ดอีกเนาะแถวบริเวณนี้มีเห็ดหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกลงเห็ดปวกลงเนาะ เกิดน้ำตีนดงพี่น้องเอ้ย ไปติดตามกันอีกพี่น้อง เขากำลังไหลสองหมู่เนาะ มันต้องมีหลายหมู่อยู่แถวนี้ เนาะบริเวณนี้มันเป็นตะออกอยู่ดิพี่น้อง โอ้หอยหอมอีกเลยพี่น้องหอยหอมกับหน่วยใหญ่ดิ โอ้หอยหอมหน่วยใหญ่ดิพี่น้อง หอยหอมเนาะ นี่หอยหอมหอยเรือเพราะว่ามีเห็ดเกิดแล้วต้องมีหอยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหอยเพิ่นมาหาดอกกินเห็ด เราหาหมึงอีกเนาะพี่น้องเนาะ เราหาหมึงอีกบริเวณนี้เห็ดออกได้อยู่ดีพี่น้อง โอ้กล่องก็อยากสั่นหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะขอโทษทั้ง เอฟ ซี เฮาได้ๆบ่มี ไม้กันสั่นก็บ่มีเนาะ
หาอะไรไว้จังหมือเนาะ เฮ้ยเมื่อย